วีนาและ MU SBR 03 เกต และหนึ่งในสองคนนี้ครับ จะเป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรี เข้าสู่การประกวดบนเวที Miss Universe Thailand ในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึง และถือได้ว่าเธอคนนี้คือตัวแทนคนแรกและจังหวัดแรกของการประกวด The New Era of Miss Universe Thailand ในปีนี้ครับ หมายเลขและรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe สระบุรี 2025 และเจ้าของตำแหน่งครับ Miss Universe สระบุรีในค่ำคืนนี้ได้แก่ MU SBR 20ครับวีนาปวีนา คือ Miss Universe สระบุรี 2025 ครับ นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe สระบุรีครับ ได้แก่ MU SBR 03 เกตเกตวรีพบดี และในโอกาสนี้ครับ ผมขอเรียนเชิญคุณมอร์ฟีนครับ และคุณฟ้าใสครับได้ให้เกียรติในการร่วมมอบมงกุฎ Runway to Universe ให้กับ Miss Universe สระบุรี พร้อมทั้งกันนี้ครับ ผมขอเรียนเชิญครับคุณเอสครับ ในการมอบสายสะพายประจำตำแหน่งกับ Miss Universe สระบุรีในปีนี้ครับ พร้อมด้วยครับคุณพิชชี่ครับ ในการมอบช่อดอกไม้นะครับ ให้กับเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe สระบุรีครับ ซึ่งสำหรับรางวัลต่างๆนะครับของ Miss Universe สระบุรีนะครับจะได้รับเงินรางวัลดังนี้ครับ จะได้รับรางวัลเงินสด 1 ล้านบาทครับ รถยนต์อัลพาร์ดประจำตำแหน่งพร้อมคนขับ ที่พักประจำตำแหน่งในโครงการพรีเมียมเพรสมิกเอกมัยรามอินทรามูลค่า 18 ล้านบาท และนอกจากนี้ครับ เธอยังจะได้รับมงกุฎ Runway to Universe มูลค่า 300,000 บาท และเงินเดือนประจำตำแหน่งเดือนละ 100,000 บาทครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือตัวแทนจังหวัดคนแรกของ The New Era of Miss Universe Thailand ครับ กับ Miss Universe สระบุรีครับ วีนาปวีนาสิงห์ และต่อไปครับเราจะเข้าสู่การมอบตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สระบุรีอย่างเป็นทางการครับ และขอเสียงปรบมือให้กับเธอครับ กับเกตเกตวดีพรหมดีครับ รองอันดับหนึ่ง Miss Universe สระบุรีครับ และสำหรับรองอันดับหนึ่งของเราครับ จะได้รับสายสะพายพร้อมกับช่อดอกไม้ และเงินรางวัล 100,000 บาทครับ แสดงความยินดีกับน้องเกดด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับ เราจะมาต้อนรับเธออย่างเป็นทางการครับ กับ First Walk ของเธอครับ ในฐานะ Miss Universe สระบุรี 2025 วีนาปวีนาสิงห์ และแน่นอนครับว่าเธอนั้นครับคือตัวแทนคนแรกจังหวัดแรกนะครับสำหรับฤดูกาล The New Era of Miss Universe Thailand ครับในฐานะ Miss Universe สระบุรีครับ ซึ่งทุกท่านสามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอได้นะครับ ที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประกวดบนเวที Miss Universe Thailand ในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงในฐานะตัวแทนของจังหวัดสระบุรีได้เลยครับ และในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลครับ The President of Miss Universe Thailand และ Executive Director of Miss Universe Organization ครับเรียนเชิญคุณณวัฒน์ครับ
ก็ ก่อนอื่นนะครับ ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านด้วย New Era of Miss Universe Thailand เราเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ทั้ง 77 จังหวัดของเรา ได้ตัวแทนในการไปจัดการประกวดเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับ ทีมสระบุรีนะครับ คุณมอร์ฟีน คุณพิชชี่ และก็พี่เอส และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณฟ้าใสปวินสุดาดรูอินเป็นอย่างยิ่งครับ New Era of Miss Universe เราจะก้าวเดินต่อไปในบริบทที่มีแต่ความยุติธรรม มีแต่ความมุ่งมั่น และมีแต่ความสำเร็จให้กับทุกๆคนที่มีความฝัน และฝันแรกของจังหวัดแรกในปีนี้นั่นก็คือจังหวัดสระบุรี ขอแสดงความยินดีกับวีนาปวีนาสิงห์ครับฝากทุกท่านนะครับสนับสนุนทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะนะครับในค่ำคืนนี้หรือผู้ที่เป็นรองนะครับที่ยังมีความฝันอยู่นะฮะยังสามารถจะเดินทางไปประกวดได้ในจังหวัดอื่นๆอีกมากมายหลายจังหวัดครับ และแน่นอนในปีนี้เราจะทราบผลว่าใครจะเป็น Miss Universe Thailand 2025 ในคืนวันที่ 23 สิงหาคมที่จะถึงนี้ สิ่งที่ผมมั่นใจทุกคนจะต้องอิ่มเอมมีความสุข และถูกปลดปล่อยอย่างยุติธรรมทุกคน ผมไม่ได้หมายถึงผู้ประกวด ผมหมายถึงคนดูด้วยนะครับ และแน่นอนครับอีกหนึ่งช็อต วันที่ 21 พฤศจิกายน 8 โมงเช้าเป็นต้นไป เราจะร่วมมาเป็นสักขีพยานกันที่ Impact Challenger เมืองทองธานีว่า Miss Universe คนที่ 74 จะเป็นประเทศอะไร ต้องคอยติดตาม ในนามของผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ก็อยากผลักดัน Miss Universe Thailand ผู้ที่ครอบครองตำแหน่งในค่ำคืนวันที่ 23 สิงหาคมนี้ ให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในนามของ Executive Director Miss Universe Organization อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าจากนี้เป็นต้นไป Miss Universe จะมีแต่ความเปลี่ยนแปลงและมั่นคงยิ่งขึ้น หลายสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ แต่จากนี้เป็นต้นไปเป็นเรื่องของการทำตามคำสัญญาขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณณวัฒน์เป็นอย่างสูงครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือการเริ่มต้นครับ ของ The New Era of Miss Universe Thailand และ Miss Universe สระบุรีครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ ผมขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านทาง Grand TV ครับ และคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ณ MCC Hall The Mall งามวงวานครับ และสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับค่ำคืนวัน final ของ Miss Universe Thailand